มาต่อที่นี่คนนี้ บึงกาฬ คนนี้ ไม่เคยเห็นเขาเลยนะเป็นใครวะ MUT 27นายทิติพงศ์อินทเสนมิสเตอร์ยูนิเวิร์สบึงกาฬหรือว่าเคยเห็นวะ หน้าเขาคุ้นอยู่แต่นึกไม่ออกว่าใครแต่มั่นใจว่าไม่น่าจะเคยเห็นไม่น่าจะเคยรู้จักกันมาก่อน หน้าหล่อมากดูดีมากบึงกาฬอะ body ดีมาก body สวยมาก เป็นหล่อแบบ ไทยบ้านอะหล่อไทยบ้านดิบๆอะเป็นไทยบ้านที่ดูดีดูแพงอะ แล้วดูหุ่นดิ น่าจับตามองมากเลยอะอันนี้คือมามืดเพราะว่าเรายังไม่เห็นกระแสอะไรใดๆของเขาอันนี้คือมามืดไม่ใช่ตัวเต็ง รอดูเขาแต่เขาจะปาดใคร บึงกาฬเป็นใครมาจากไหนอะ ดูดีเนอะยิ่งมองยิ่งดูดียิ่งมองยิ่งสะพรึงอะ ภาพเขามี Impact อะภาพเขาคือเป็นภาพนิ่งที่เคลื่อนไหวอะ เหมือนเขามองเราแล้วก็ค่อยๆยิ้มค่อยๆยิ้มไปกับเราอะทุกคนลองไปหาดูแล้วก็ดูดิเป็นอย่างที่พูดไหมลองไปดูในเพจ คนนี้มามืดระวังไว้เลยนะตัวเต็ง เชียงใหม่อะไม่ต้องระวังหรอกคนนี้อะน่านนครพนมเชียงรายอะระวังคนนี้ ตั้งแต่ที่ดูมาเนี่ย นี่คือมามืด เอาใจช่วยเลยไม่รู้ว่าทุกวันนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันจะเข้ากองเนี่ย ทุกอย่างของเขายังเป็นแบบนี้อยู่ไหมถ้าหน้ายังเป็นแบบนี้หุ่นยังเป็นแบบนี้เนี่ย เอากับเขาสิให้เขาเถอะ ยังต่ำท็อป10แล้วล่ะ อ่ะก็ต้องรอดูต่อไปเขาอาจจะพลาดก็ได้หรือว่าเขาอาจจะเปิดตัวกลับมาอีกทีหนึ่งดันไม่เหมือนแบบนี้แล้วอาจจะไปจิ้มหน้ามาแล้วแบบ เยอะไปอาจจะแบบ body แบบ หายลวดลายแบบ ลายซิกแพคลายแขนขาหายไปหมดแล้วอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ใครจะไปดูรอดูรอเชียร์นะบึงกาฬ